หมดหัวใจ สวัสดีค่ะ ไม่เคยเกลียดใครอย่างนี้ เกลียดเธอทุกนาที ที่ใจฉันคิดถึง เกลียดเธอที่ทิ้งไปปล่อยฉันเพ้อละเพ้อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โค้ช เจน่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับ หัวใจส้มนะคะ ขอบคุณค่ะโค้ชเจน่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ